อ่าพี่น้อง พวกเจ้าเคยกินอันลาบนกไก่นาไหมครับ อยากบอกว่าจังสี่เลยพี่น้องมั่นขนาดครับ ยิ่งนาเกี่ยวเขาสี่นี่โอ้ครับ ผมมาจอบเบิ่งในห้วยครับในห้วยนี่ คิดว่าตรงนี้เท่ๆนะคิดว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาโดรนขึ้นไปสำรวจเบิ่งฟังผลก่อนครับ คือว่ามันหกย่างไปบ่ได้ครับ ไปเมื่อเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมเดี๋ยวบินไปฟังพูดก่อนครับ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมเอาโดรนขึ้นอีกก่อนครับผมสิเบิ่งภาพมุมสูงก่อน นี่ครับพี่น้องผมสิไปรอเบิ่งฟังนี่ก่อนนี่ครับนี่ พอแล้วครับเดี๋ยว ผมจะโอเคผมแนมเห็นเห็นโดรนนะครับคันแนมเห็นโดรนนะมันสีบังคับโดรนยากนะครับผมอันนี้ผมแนมเห็นโดรนอยู่ครับนี่ เอ่อเดี๋ยวเบิ่งภาพมุมล่างครับ ผมบ่มั่นใจว่าสีมีนกให้ผมเบิ่งพอตัวเพราะว่า โดรนบินไปหม้องใดนี่เสียงมันสีดังนะครับใบพัดมันดังครับผมอ่าโอเคผมจะเริ่มจาก เอ่อเดี๋ยวเอาลงเลยครับลงต่ำๆเลย ลงต่ำๆเลยครับผม แต่ว่าธรรมดานกไก่นามันหลายเด้ครับโทษนี่ครับโอ้บกยางคักเลยนี่ครับนี่ หลายครับหลายมาตรงเลยนะโทษนี่ โอ้พอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลงอีกได้อยู่ครับลงอีกได้อยู่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมุมกล้องก่อนครับ เอ่อผมสีเอามุมกล้องขึ้นจักหน่อยเนาะ ผมสีหมุนโดรนไปเบิ่งด้านนี่ด้านหลังครับฟังทิศทางดำครับนี่ติดติดนี่คือทิศทางดำครับพี่น้อง ทิศทางดำมันที่เป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับนี่ทางดำครับ ทางลาดยางนะครับ ผมสีรอไปเบิ่งมุมมุมนั่นก่อน อ่ะครับโอเค เอ่อไปมุมนั่นครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เอียงขาวๆนั่น เอียงวะนกกระย่างวะเหรอ ลงไปเบิ่งต่ำๆบ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาณอาบครับ ไอเสาอากาศตัวนี้มันบังต้นไม้ครับบัดนี้มันสัญญาณมันเชื่อมต่อกันบ่ได้ครับ นะสงสัยเป็นนกกระย่างครับมันคือบ่บินวะเฮ้ย เชื่องเนาะเชื่องแห้งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาโดรนกลับมาพี่ดีกว่าครับเพราะว่ามันสัญญาณมันอับเนาะ ครับผมผมทีไรมานำคอกมาพี่เรื่อยๆครับพี่ ครับผม เดี๋ยวสิเอาโดรนบินกลับมาพี่ดีกว่าพี่น้อง เออเดี๋ยวสิเบิ้งไอ้ เบิ้งว่าข้อมันไปยังไงก่อนครับให้เบิ้งไอ้มุมมุมมันมุมภาพก่อน นี่ครับข้อมันไปซี่นี่เห็นบ่นี่ ผมสิบินไอ้ไปสุดข้อนั่นเลยครับ สุดข้อพุ่นเลย มุมสิเบิ้งว่าสิมีนกกันหน้าแล่นไหมผมเบิ้งบ่ตัวบ่
No.
เนี่ยครับผมสิเริ่มผมสิเอาภาพลงคือเก่าเด้อ ลงคือเก่าครับเราเสียโดรนลงต่ำๆครับ ผมจะเอาโดรนบินกลางคลองเลยครับผม มันค่อยปลอดภัยนะครับห้ามห้ามถึงมีต้นไม้เนาะ ครับจะได้ปลอดภัยหน่อย เดี๋ยวซ้ายนิดนึงครับซ้ายนิดนึงจืบเออประมาณนี้เนาะ ละเอาสัญญาณอับแล้ว เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อนสัญญาณอับแล้วครับ เอาลงตามลายมาได้พี่น้องมันบางต้นไม้ครับคำมันบางภูไม้นี่สัญญาณมันสิบ่มีเลย นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งซ่าพี่น้องเบิ่งซ่า ดูกันช้าครับ มีมีอย่างบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาโดรนไปกลางคลองดีกว่าครับบินกลางคลองดีกว่า work กว่าเนาะ
Okay.
บินกลางคลองสิ work กว่า คือหมุนโดรนหน่อยนึงครับหมุนจึ๊บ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  ถอยอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงจึ๊บจึ๊บอ่ะหมุนโดรนครับ โอโอเคอ่ะ ผมสิไปกลางคลองเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาโดรนลงอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง อ่าตอนนี้ผมเนี่ยเป็นโดรนอยู่ครับ โอเคประมาณนั้นเนาะครับบ่มีต้นไม้ดอกครับเนี่ยไปบ่มีต้นไม้ดอก โลกดีอยู่ ประมาณนี้โอเคครับโอเค เอ่อเดี๋ยว ไปเลยครับไปเลยทีนี้ ไปจะซ่าครับ ผมสิสังเกตว่ามันสิมีอหยัง ให้สังเกตสองฝั่งคลองนะพี่น้องมันสิมีอหยังบ่ครับ ผมว่ามันบ่อยู่ให้ผมเบิ่งดอกครับนกไก่นาครับมันมันหนีไปแล้วล่ะเพราะว่าเสียงโดรนมันดังได้จะว่าเนาะ ดังได้ครับมันบินบินไปไหนนี่ปันเครื่องบินเลยนี่ครับนี่ บ่มีว่ะเนาะ บ่มีครับบ่มี ปกติคลองนี่นกไก่นาหลายเด้ตามหลัก หลายมากๆเลย โอ้ตัวนี้มันเป็นคลองแยกเนาะ เดี๋ยวผมสิบินไปทางซ้ายน้อยหนึ่งครับ ไปด้านซ้ายครับ โอ้มันมีมันมีอีกมันมีแอ่งน้ำแอ่งหนึ่งด้านล่างครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งมันนี้ก่อนครับผมเบิ่งพระลานหินก่อน มันมีอะไรหรือเปล่าวะ มีอย่างบ่ เห็นบ่ บ่มีอย่างเนาะ บ่มีวะ แม่นมีมันก็หนีหมดคือว่าแล้วเนาะเสียงดังปะนี่ บ่มีครับบ่มี เฮ้ยหมองลองๆนี่มีหยังบ่นี่ เสละ มีบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ในร่องนี่มีหยังบ่นี่พี่น้อง หึ มีบ่ บ่มีครับบ่เห็นหยังเลยว่ะ ครับ <laughs> โอ้ยเงินหลายเด้เอาโดรนมาบินหานกไก่นาพะนะว่า มันสิอยู่ให้อีพอเบิ่งโพดนั่นแหล้วครับ มันก็บินหนีบ่ล่ะเนาะมันเข้าในฟังฟังหวยหมดแล้วผมว่าเนาะจะว่าบ่ ครับเขาได้ฟังหวยไปแล้วล่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีน เออ ไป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 สุดคลองเลยครับ ไปสุดคลองเลย จืบ โอ้ใครอยู่มันบ่มีต้นไม้ครับ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นด้านบนก่อนเออบ่มีต้นไม้เนาะโล่งเนาะ โอ้คลองมันไปฮอดไสวะ คือยังยาวไปเลยโอ้ย โอ้ยข้าแต่เนี่ยมึงหุ่นลืมมึงหน้ากล้อง แต่มวยส้นต้นไม้ด้านข้างตัวนี้ โอ้อันตรายอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบริการแล้วบริการแล้วบริการแล้วไปเรื่อยไปเรื่อยครับ แบตเตอรี่ยังอยู่สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็ยังโอ้สัญญาณอัพ เดี๋ยวเอาโดรนก่อนพี่น้อง มันมันบังไอ้มันบังยอดไม้ครับ โอเค สัญญาณอัพครับผม เออฮะ นี่ครับผม <laughs> ผม ซ้ำว่าบินโดรนเหรียญซื้อเด้อบ่พอยังเลยเนี่ย <laughs> เงือดไหล โอ้มันไปหอดใส่วะนี่เหรอ พูนไปหอดภูเขาพุ่นครับ ไปบ่ไปบ่
No.
แบตเตอรี่ผมสิพ่อไปได้บ่นี่เหรอ ไปอีกเนาะ
Okay.
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งภาพด้านล่างครับอ่าด้านบนผมอ่าหมดห่วงแล้วบ่มีต้นไม้ดอก เบิ่งด้านล่างนี่กว่าเว้ยจังได๋ก็บ่มีต้นไม้ส้นนะครับ เฮียบ่เห็นมีหยังเลยว่ะ บ่มีหยังเลยเนาะ โอเคโอเคโอ้ตัวนี้มันเจ็ดนาทีตัวนี้ อ่าอ่า โอเคโอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมเอาโดรนกลับอยู่ครับตอนนี้โดรนผมบินไปหอดพูแล้วครับมันมันมันทีเนี้ยบ่เห็นโดรนนะครับเดี๋ยวมันสิบังคับยากครับผม เอ่ออ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอาโดรนกลับเลยผมจะโดรนขึ้นบินขึ้นด้านบนเลยครับผมได้กดไอ้โหมด เอ่อเดี๋ยวหมุนหมุนกล้องมาด้านพี่ก่อนเนาะ หมองผมอยู่ซื้อไหนเนาะเนาะจำอะไรแล้วทีจำที่ทางไว้แล้ว <laughs> โอ้พี่นี่กอไผ่นี่ครับนี่กอไผ่ของผมอยู่นี่ อ่ะขึ้นเลยครับขึ้นสูตรเลยนี่ โอ้มันมีสระน้ำพร้อม เฮ้ย ไปเบิ่งไปเบิ่งสระน้ำพี่น้อยกว่าเดี๋ยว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  ไปเบิ่งสระน้ำก่อนดีกว่าเว้ย คือแล้วคือแล้วคือแล้วห้าห้าพ่อของดี เดี๋ยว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  มีหยังบ่วะ เดี๋ยวผมสิหมุนกล้องมาอีกทางหนึ่งครับมันย้อนมันย้อนแสงอาทิตย์ครับผม อ่าหมุนกล้องมาด้านนี้กว่าชึบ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  เดี๋ยวผมสิปรับเป็นโหมด โหมด โหมดอย่างดีวะ โหมดพี่โหมดพี่ครับโหมดพี่ โอเคครับ โหมดพี่เดี๋ยวมันสีอยู่ปานกลางครับบ่ถึงกับซาปานใด ผมขอสำรวจเบื้องสานี่แป๊บนึงได้พี่น้องเด้อครับก่อนจะโดนกลับครับ ผมอยากรู้ว่าในสระนี้มันเป็นยังไงครับนี่มันมีอะไรหรือเปล่าไปบุมไปเบิ่งมุมๆก่อนครับ มันสิมีหยังมุมๆบ่จะว่า ใช่ล่ะ ครับมุมๆ มีหยังบ่มีหยังบ่ นี่มงเฮือมงเฮือไม่นี่ไหม ใส่นกกระนาเป็นบ่เห็นนกกระนาพ่อโต อืมเว้ย ใส่วะ <laughs> บ่มีหยังเลยเนาะ บ่มีหยังเสื้อไผ่เลยคลิปวิดีโอนี่โอ้เงินหลายอีหยังขาวๆนั่น กระรอดน้ำบ่เหรอ ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน กระรอดน้ำ อีหยังขาวๆเหรอ น่าจะเป็นกระรอดน้ำที่ว่าเขามาดักตะไคร่นะครับผมคิดว่านะครับนะ ครับผมอ่าพี่น้องแบตเหลือยี่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ผมจะโดนกลับแล้วครับผม อ่ามันเริ่มสีแบตสีหมดแล้วครับผม แบตจะหมดแล้วครับแบตจะหมดแล้ว บ่มีอย่างเนาะบ่มีอย่างเนาะ อะไร อ่ะ โดนขึ้นดีกว่าครับโดนขึ้นดีกว่า ผมจะกด Return Home นะครับเด้อ เดี๋ยวกดโหมดพี่ดีกว่าเว้ยเร็วแน่หน่อยผมสิเบิ่งภาพมุมสูงก่อน ก่อนจะโดนกลับครับว่ามุมภาพมุมสูงของไอ้ตรงนี้มันมีอย่างไรครับผม โดนตอนนี้โดนขึ้นโอ้แบตเตอรี่ออน แบตเตอรี่ออนเอาโดนกลับครับ โอ้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วนี่นี่นี่หมองผมอยู่ครับ โดนกลับ อ่ะ เดี๋ยวมันสิบินกลับมาเองมันอัตโนมัติครับพี่น้อง สรุปว่าบ่ บ่พอนกไก่หน้าครับเพราะว่ามันไอ้ พูดว่าล่ะ เพราะว่ามันไอ้ มันย่านมันย่านเสียงโดรนครับ โอ้ยจักผู้ใดสาวโดรนมาบินเบิ่งนกไก่หน้าเนาะ ครับโดรนโดรนตอนนี้อยู่บนบนหัวมันแล้วครับกำลังลงมาครับพี่น้องกำลังลงมาผมกด return home ครับนี่ บินกลับอัตโนมัตินะครับ อืม นี่ครับผมอยู่ครับนี่นี่ครับ เดี๋ยวนี้กดยกเลิกก่อน ผมสีบังคับลงเองครับลงเอง โอ้ลงมาอย่างไวเลยว่ะ โอ้ย ตกใจเว้ย ย่านถึงหัวเนาะ เกือบเมิดว่าแบตพี่น้อง เดี๋ยวบังคับลงก่อนครับ อ่า เอาเรียบร้อยครับผม ผมมาโดนบินลงเรียบร้อยแล้วแบตยังอยู่ ยังจะ <laughs> ไปเลือกแบตอยู่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องเกือบเกือบโดนมากพอหอดวะ <laughs> เอ่อสรุปว่าคลิปนี้บ่ได้บ่พอนกพ่อโตเนาะครับ อืม ก็ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมสิมามือมือหลังผมสิผมสิบ่โดนมาบินดอกผมสิค่อยๆย่องมาเอาดีกว่า ผมสิเอาไว้ เอ่อเอาเอาแนวมาดักนะครับ ผมอ่าเอาไปเลี้ยงอ่าเอานกไก่นาไปเลี้ยงนะครับ อ่าไปเลี้ยงท้อง <laughs> ครับผม